ฮะ โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกมไซตามะนะ วันนี้จะมาเล่นสักหน่อยเนาะ เดี๋ยวเรามาก็มีคนขอมาอยู่นะ ผมก็เลยจะมาเล่นให้นะ
趣味でヒーローをやっているものだ。
ว่า ค่าพลังผมก็อยู่ประมาณไหนนะ อันนี้อะไร ตอนนี้ผมต่อจิ๊กซอว์ถึงระดับฮีโร่คลาสซีนะ บทที่ ความจริงแล้วถึงบทที่ประมาณ นี่บทที่7แล้วนะฮะ ซุยเรียวกังไซเคนนะ บัตรสายน้ำทลายหินนะ แต่ว่าผมยังไม่มีนะ ยังไม่ได้ต่อเลย สักหน่อยแล้วกันสักชิ้นหนึ่งก่อน สำหรับซุยเรียวกังไซเคนนะ ก็คือไอ้ซิลเวอร์แฟงนั่นเองนะ เป็นคำพูดของซิลเวอร์แฟงนะ สำหรับใครที่อยากรู้ว่ามันพูดว่าไงนะ ก็ประมาณนี้เนาะ เหรียญไซตามะนี่ก็ได้จากการทำภารกิจนะครับ ผมอาจจะพูดเร็วไปนิดนึงนะ โอเค วันนี้เราจะพามาดูตัวละครของผมนะฮะ ว่าตอนนี้ผมเล่นไปถึงไหนแล้ว ผมก็ได้แอบไปเล่นมานะฮะ ก็เห็นไปเล่นมาเขาเมื่อก่อนตัวละครผมแบบโอ้โหเล่นนี่สู้ใครไม่ได้เลยนะ limit เฉพาะ อ๋อคืออันนี้เหรอ limit login นะ ผมรับไปแล้วนะมี limit login กิจกรรมมีอะไรบ้าง เรามาเช็คกิจกรรมกันก่อนนะ เป็นคล้ายๆกับเป็นเสื้อของคิงนะ ซึ่งผมไม่มีคิงนะ เดี๋ยวไปดูตัวละครเลยนะ
あなた不快だから
นี่
死んで構わない。
ตัวละครแรกนะฮะจะเป็นราชาทะเลลึกนะครับ ส่วนค่าสถานะจะอยู่ที่ โจมตี 14,121 ป้องกัน 4,175 แล้วเลือดอยู่ที่ 153,853 นะครับ ส่วนค่าความเร็วจะประมาณ100นึงเนาะ 107 อัตรา critical 13.5 คือตัวละครนี้ผมมองว่า
ぐちゃぐちゃにしてあげる。
ตัวละครนี้ถ้าใส่เป็นเซตป่าเถื่อนก็น่าจะดีนะ แต่ผมไม่มีไงฮะ นี่ ผมกำลังจะทำดาวม่วงนะ ซึ่งการทำดาวม่วงมันต้องใช้ชิปปลุกตื่นนะ ผมไม่มีนะฮะ <laughs> นี่
俺は埼玉先生ほど優れた人間を見たことがありません。
ตัวนี้ใกล้จะเป็น5 ดาวนะฮะนิดนึง นิดนึงก็จะเป็น5ดาวละ โอเค เดี๋ยวเราไปตีหายนะบุกกันสักหน่อยนะ มาดูว่าหายนะบุกมันตึงยังไงนะ มาละ มาละ จังหวะนี้ ไปเลย โอเค เตรียมครับ กดเตรียมครับ จังหวะนี้ เดี๋ยวรอหัวห้องกด เดี๋ยวรอหัวห้องกดเริ่มนะ อุ้ย มีหน้ากากหวาน อ๋อ หน้ากากหวาน อ๋อ 200,000 เข้ามาแทน ต้องเริ่มใหม่แล้วเพื่อนจังหวะนี้ เราจะมาอธิบายความสามารถของคอของตัวนี้ก่อนนะ คอของตัวนี้คือ ถ้าความสามารถพื้นฐานของมันเบสของมันเลยก็คือ เมื่อฝั่งศัตรู เมื่อฝั่งเราฆ่าฝั่งศัตรูได้1ตัวนะฮะ มันจะ ได้ค่าไฟมาอยู่ที่6นะครับ เป็นความสามารถของคอหน้ากากหวานนะฮะ ส่วนขั้นสูงคือต้องการสายพลังเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะ มันจะทำให้ตัวละครเนี้ย เวลาที่มัน จำไม่ได้นะ อันนี้ผมจำไม่ได้ ขอโทษนะ อาจจะต้องไปดูก่อน วิ 200,000 ได้หรอ แรงจังนะ ตีเลยเพื่อนจังหวะนี้ต้องจัดแล้ว8 28,000ไป 17,000ของผมก็จะตีไม่ค่อยแรงนะเพราะว่าผมเพิ่งมาเล่นนะอุ้ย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  อ๋อ โอ้โหปลาหมึกผมไม่เป็นไรนะ ราชาซีฟู้ดผมไม่ทบสถานเลยนะ <laughs> ราชาซีฟู้ดเรียกหาเรียกมาได้นะ แหมมาดิมาดิ ตึงนะตึงนะบอกเลย พ่นไฟฮะอุ้ยโอ้โหราชาไฮลึกราชาซีฟู้ดไม่รู้สึกอะไรเลยนะ เจ็บมากนะว่าไป ยิงกัดสโนว์หน่อยแล้วกัน โอ้โห 79,000แรงนะผมบอกเลยแรงมาก อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห เป็น the แบกเฉย ผมเป็น the แบกเฉยนะ <laughs> the แบกนะครับ damage ถึงจะไม่เยอะที่สุดแต่ก็เป็น the แบกนะโอเคเพื่อน ตอนนี้เราตีหายนะบุกอีกทีนะมันจะมาอีกทีตอนเที่ยงครึ่งเนาะ คือไอการปลด limit เนี่ยมันหาวัตถุดิบค่อนข้างยากนะ ผมเลยยังไม่พอที่จะปลด limit นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาผ่านด่านกันก่อนเนาะเรามาเล่นด่านทั่วไปกันก่อนเนาะมาดูซิจะไหวไหมผมไม่รู้นะว่าจะไหวหรือเปล่า เพราะว่ามันเริ่มรู้สึกว่ามันตึงๆนะเดี๋ยวเราไปจัดการเลยนะจังหวะนี้
みんなが俺の肉体を見ている。
เริ่มด้วยจรวดอันลอยของทางอะไรวะลืมชื่อมาแล้ว <laughs> ซุปเปอร์ดาร์กชายครับตอนนี้โซนิกติดบวกขยี้แล้วติด passive ไปฮะแล้วก็ ราชาไฮลึกได้โจมตีไปแล้วติดขัดก่อนนะเจนอสอัดไปอีกทีนึงฮะคมบุ infinity ครับตอนนี้เลือดเหลือต่ำกว่า 50% แล้วนะ ฟาดไปอีกทีนึงนะโอ้แรงนะว่าไป ผมลืมบอกไปนะไอตัวดาร์กชายมันมีแบกรับด้วยนะมันเลยทำแล้วก็ มีป้องกันตายครั้งหนึ่งนะ
みんなが俺の肉体を見ている。見ている。
พูดเยอะเปล่าวะ <laughs> stun ไปฮะไม่ติดนะไม่ติด stun เรียบร้อยฮะตอนนี้โซนิกเก็บโคบุ infinity ไปแล้วนะนี่ตายไปอีกหนึ่งตัวนะ กัดก่อนเรียบร้อยฮะตอนนี้มีติดกัดอยู่3ตัวนะติดกัดก่อน3ตัว เจนอสซ้ำไปอีกฮะไม่มีใครติดบวกขยี้ทีมมันตอนนี้ คือไม่ย่อท้อนะเห็นไหม ดาร์กชายจะมีป้องกันตายอยู่1ครั้งนะ เห็นไหม อ๋อไปแล้วดาร์กชายผมไปแล้วนะฮะ
天空
stun ไปจังหวะนี้
風神客。
โดนจบปิดฉากด้วยลูกเตะคมวายุนะฮะเรียบร้อยฮะตอนนี้ ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับด่านที่โคบุ infinity นะตึงอยู่ตึงอยู่ ไม่รู้เพชรพอไหมถ้าเพชรพอจะพาไปตีบอสซะหน่อย แผนที่เริ่มเหตุการณ์ หัวคาวบอยทะเลลึกเหรอคืออะไรอ่ะ หูดอกของดีเนี่ยว่าไปเดี๋ยวค่อยมาตีแล้วกัน พาไปดูเล่นพาไปเดินเล่นก่อนนะ มีอะไรให้เดินเล่นบ้างนะปลาลองอ่ะ ลองสักหน่อยดีกว่า โอ้โหพลัง <laughs> ทำไมพลังมัน <laughs> ตีหน่อยแล้วกัน ถ้าพลังท่านจะไม่สูงนะผมขอจัดการเลยนะถ้างั้นอ่ะ โอ้อาชูราคาบูโตะ Tank Top Master จักรพรรดิเด็ก very good เดี๋ยวแล้วตัวนี้ฆ่าผมเถอะครับ อุ้ยจากหน้ากากหวานไปแล้ว ทำไม่ได้ต่อ30,000ได้โล่มาให้ทีมนะ
みんなが俺の肉体を見ている。
คือดาร์กชายผมแรงนะ ทีมศัตรูน่าจะเป็นสายคอสะท้อนแน่นอน โอ้โห18,000แรง stun ไว้ก่อนสวยสวยสวยตอนนี้จักรพรรดิเด็กติด stun นะ โคเซนชาร์กไปอีก สะท้อน4,000แรงมาก เก็บต้องเก็บด้วงไว้สู้ทีหลังนะอุ้ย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 โอ้โหทีเดียวหายเลย แรงนะครับเนี่ย โอ้มันตีแรงอ่ะ โอ้อาชูราคาบูโตะฮุกมาใส่โซนิกนะโซนิกติดบวกขยี้ฮะตอนนี้
俺の肉体を見ている。
คว้าไปอีกทีนึง 5,000ไปดิ คือแสนคือปลาหมึกผมเลือด100,000ไง คือผมไม่รู้มันเป็นตัวอะไรแต่จะเรียกปลาหมึกแล้วกันอ๋อ30,000ไม่แรงเท่าไหร่นะ แต่ตอนนี้สูสีอยู่นะถ้าเทียบให้สกอร์ แต่เหมือนทางผมจะเสียเปรียบมานิดนึง เอาจริงๆโซนิกอย่าใช้เลยเพื่อนเลย โอ้ Tank Top ไปแล้วจ้าตอนนี้ Tank Top ไปนะครับนะทุกคน โอ้โหแรงแรงแรงแบกรับติดแบกรับของดาร์คชายอยู่ ไปดิไปดิค่าพลังมาห่างกันเยอะไอ้น้องอุ้ยโซนิกอย่าเพิ่งไป โซนิกต้องอย่าเพิ่งไปนะหน้าด้วงน่าจะโดนทุ่มตายนะ
見ている。
ด้วงโดนทุ่มตายจริงด้วย จักรพรรดิเด็กมาจะติด stun ไหมไม่มีใครติด stun นะ แต่ทางของโซนิกผมล่วงไปแล้วนะตอนนี้ ทีมสะท้อนด้วงผมแก้ทางได้ดีมากนะเพราะว่าจักรพรรดิเด็กเดี๋ยวลิ้นพันกันผมไม่มีจักรพรรดิเด็กนะพูดผิด คือทางฝั่งของดาร์คชายผมมันทุ่มแรงไงแล้วโลกของไอตัวไออะไรนะ
みんなが俺の肉体を見ている。
มันตายก่อนคนแรกเลยนะนั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมสู้ง่ายนะ โอ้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 ตึงตึงครับตึงจังหวะนี้ อ้าวกัดเรียบร้อยชนะฮะ คือเป็นทีมที่ค่อนข้างเน้นไปทางสะท้อนมากกว่าเนาะผมดูจากท่าทีมแล้ว ผมมีเหรียญ 4,000 นะไม่รู้ซื้ออะไรได้เปล่า Tank Top Master ผมต้องมีนะของมันต้องมีจัดไปอีก3เศษ80นะเก็บสักหน่อยแล้วกันเดี๋ยวก็ได้นะ หาสู้5ครั้งไปนะ โอเค เรามารับรางวัลกัน ตั๋วเชิญทั่วไปมาอันนึงนะแล้วก็ได้ค่าพลังขึ้นมานิดนึง ศึกดวลคืออะไรอ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาดูกัน ดวลปีศาจ ดวลปีศาจคืออะไรก็ไม่รู้นะครับ เป็นคล้ายๆกับการต่อสู้เนาะแต่มันจะเป็นแบ่งไปทางโซนปีศาจกับโซนฮีโร่นี่ไงท้าสู้กิวมาแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นดูกันเลยนะ มา จะได้ภาคมันๆไป โอเคนะครับ ตอนนี้
俺の肉体を見
เริ่มด้วยจรวดอันลอยนะ เดี๋ยวไม่ได้ เดี๋ยวเราต้องมา stop แล้วเล่นไปทีละ step นะ นี่ ปล่อยทางของอันนี้เขาตีธรรมดาไปก่อนนะ ทางราชาน่านฟ้าแล้วก็โซนิกสับไปนะติดบทขยี้ครับ แล้วก็ติดกระดูกหักอีกนะ ความเสียหายพิเศษจากกระดูกหักนะ ตามว่านี่เลยฮะ ราชาลึกทำให้ติดกัดก่อนไปแล้วติดกระดูกหักผลจากกระดูกหักอีกนะ มาเนี่ยตัวนี้จะมี passive ก็คือ เอาติด passive ป่ะหรอ passive เมื่อกี้ต่อยแค่2ครั้งเอง70,000เองนะ เฮ้ยโซนิกเป็นไรวะน่ะ ผมปั้นมาถึกกันหลายๆตัวเลยนะ ฉะนั้นมันจะตายค่อนข้างยากกันหน่อยนี่มาดิ30,000ไปอีกทีนึง สะท้อนไป 3,000 นะ passive คือ damage bonus เพิ่มค่า HP โอ้ 5,300เลยเหรอ ถึกจัง เพิ่มค่าถาวรให้ตัวเอง 5,300 อะ ฟันไปโซนิกฟันติดบทขยี้แล้วก็ passive มันเด้งนะ passive เด้ง มันตีแรงไม่ค่อยดีนะตัวเนี้ย มันสะท้อนแรงเนี่ย10,000ดูนะ โอ้โห 10,000เลยนะ มันสะท้อน 10% เลยนะ ผมไป100,000ใช่ไหมดูนะ 11,000 โอ้โหแรงนะครับเนี่ยว่าไป ต่อยไปอีก 50,000นะครับตอนนี้ เรียบร้อยครับ ตอนนี้โซนิกไปนอนกับร่างขม่วงแล้วนะฮะ ไปนะโซนิกผม เจนอสน่าจะโอ้โหทั้งหน้ากากหวานแล้วเหรอ 100,000มาไปนะตอนนี้ คือราชาลึกผมถึกมากนะผมบอกเลย เทพคือมี2ตัวที่ถึกนะ คือราชาลึกกับจรวดอลอย
俺の肉体を見ている。
ลงมาติดกระดูกหักสีแดงไป กระดูกหักแล้วไม่พอซ้ำจุดเดิม วิติโล่โอ้โหโล่ perfect มากนะโล่เมื่อกี้ อันนี้คือค่า HP ต่ำกว่า 20 จะไม่แชร์ ไม่ต้องแชร์หรอกเพื่อน
俺の肉体を見ている。
ไม่ต้องแชร์ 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 แต่ถามว่าทำไมเมื่อกี้ผมไม่ใช้ skill ของราชาไฮลึกนะ เพราะว่ามันจะนี้มาเดี๋ยวมันจะสะท้อนใส่ไอตัวดาร์กชายตายนะ ก็เลยต้องเก็บไว้ทีหลังยังไงล่ะ 140,000ดาร์กชาย เฮ้ย ไม่ตาย เฮ้ย โอ้โหถึกเกิน แอะ ตายแล้วครับตอนนี้ ผมได้ตีทั้งหมด 1,400,000นะ ซึ่งตัว top damage จะเป็น ราชาไฮลึกตีไป 779,800ฮะ โอ้โห โอ้โห เพื่อนเขาตีไป3 ล้าน ตีได้ไงเนี่ย โหดเกินนะ เพื่อนโหดเกิน ไป เรามาท้าสู้ เรามาเก็บของรางวัลสักหน่อยนะ ประมาณนี้เนาะ เอาว่าสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะ เป็นการแบบ ไอดีเป็นการสำรวจไอดีผมคร่าวๆนะ ว่ามีอะไรบ้าง ราชาไฮลึกให้เขาไปก่อน ถ้าผมต้องปรับปรุงอะไรตรงไหนบอกได้เลยนะ เพราะว่าผมบางทีผมอาจจะพูดเร็วไปหน่อยนะ โอ้ย ค่อนข้างเจ็บคอนะ โอเค ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย